ไปวัดหลวงพ่อเงินกันค่ะ วัดบางคลานอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร อันดับแรกจุดธูปจุดเทียน เติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้เงินไม่ขาดมือ นี่ค่ะ วัดหลวงพ่อเงิน เรามาข้ามก็เลยไม่มีคน นี่กองกฐิน ถวายวันที่สิบห้า ถวายผ้าไตร รูปหล่อหลวงพ่อ นี่คือวัดบางคลาน วัดหลวงพ่อเงินที่ทุกคนรู้จัก มีระฆังให้ตีรอบๆ หนูเดินตีจนรอบ เสียงวันกลางวาน วัดกำลังจะปิดก็ไปเย็นแล้ว วัดเย็นสบายมากไม่ร้อนเลย เชิญทุกคนมาทำบุญเยอะๆนะคะ มากราบไหว้หลวงพ่อเงินกัน ต่อไปจะพาไปให้อาหารปลา มีตู้ซื้ออาหารปลาด้วยนะคะ หยอดเหรียญก็ได้ แบงก์ก็ได้ ปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ต้องเดินลงแพไป เหรียญสิบจะน้อยกว่าแบงค์ยี่สิบ เหรียญสิบได้ครึ่งครึ่ง ปลาชอบกันใหญ่เลย แย่งจนกินจนหนูเปียก มาทำบุญได้อาหารปลาด้วย ดูสิปลาเยอะมากเลยค่ะ หนูถอยหนีกลัวน้ำกระเด็นใส่ มาให้อาหารปลากันนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อเงิน ที่ทุกคนรู้จัก อย่าลืมมากราบไหว้กันนะคะ ขอให้ได้บุญทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ